ครั้งก่อนที่ผมรีวิวไปจะเป็นรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ แตกต่างกันที่งานโลโก้ครับ ตัวนี้เป็นงานโลโก้ปักไปกับยืดนะครับ ตัวก็จะแบบใหญ่ๆกับขอบแบบนี้ ใครชอบก็จัดรุ่นนี้ได้นะครับ เป็น jockstrap เหมือนกัน งานเย็บตรงนี้เป็น เย็บลายแบบนี้นะครับ นี่ผ้า cotton เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้จะเป็นงานสกรีนนะครับ นี่โลโก้อยู่ตรงมุมเล็กๆแบบนี้ ใครชอบงานแบบ สกรีนเล็กๆนะครับ ก็จัดรุ่นนี้ได้ ตัวนี้เป็นผ้า cotton เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหน้า นี่เป็นสีล้วนข้างในที่เก็บน้องชายแบบนี้ ข้างหลังเปิดโล่ง มีแค่สายยืดนะครับ แบบนี้เลย แต่รุ่นนี้หลายคนโอเคกับรุ่นนี้มาก แล้วก็ใส่สบายใส่เล่นกีฬาใส่ไปวิ่ง ลองสั่งไปใส่ดูนะครับ ใครอยากลองสีดำ หรือว่าสีขาวแบบนี้นะครับ นี่ ผมติดตะกร้าไว้ให้ สั่งมาใส่ได้นะครับ ตะกร้าอยู่นี่ครับ